พี่หมวยเอาคันนี้มาขาย
ใช่ค่ะ
Honda City หนึ่งจุดห้า เอส เกียร์ธรรมดานะคะ
ไม่ได้ไปถามใครมาเลยนะ
มาหาคุณนายโดยเฉพาะเลย
ตั้งใจ ตั้งใจให้เธอ
ราคาตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าในตลาดเนี่ยมันอยู่กันประมาณแสนหนึ่งอะ
ฮะ
เออ
วันที่ตัวเองโทรมาคุยกับพี่เธอบอกให้พี่เลขสองนะ
เออ ถ้าพี่หมวยเป็นไปได้ไหมหล่นลงมานิดนึงรัดเพิ่มขึ้นถ้าสักสิบสามพี่หมวยจบได้ไหม
ราคางี้ขายที่บางใหญ่ก็ได้ไม่ต้องมาถึงอ่อนนุชเลยนะ
โอ้โห สวัสดีค่ะพบกับคุณนายรัตน์ดันทุกเคสนะคะเป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะและเช่นเคยนะคะวันนี้คุณนายก็อยู่ที่ carsx สาขาอ่อนนุชค่ะท่านใดที่อยากจะดูรถยนต์มือสองสภาพดีๆและมองเห็นถึงความคุ้มค่าก็สามารถเข้าไปชมได้นะคะทั้งหกสาขานะคะไม่ว่าจะเป็น carsx สาขาอ่อนนุช carsx สาขาพระประแดง carsx สาขามีนบุรี carsx สาขาร่มเกล้าและสองสาขาที่จังหวัดชลบุรีนะคะ carsx อมตะและ carsx สาขาพานทองค่ะและท่านใดที่ไม่สะดวกมาทั้งหกสาขานะคะก็สามารถเข้าไปชมได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท carsx ดอท อินโฟ นะคะมีรถให้ท่านเลือกนะคะมากกว่าสามร้อยคันนะคะและสามารถเลือกรถเปรียบเทียบนะคะและคำนวณราคาได้ด้วยตัวท่านเองค่ะและท่านใดนะคะที่อยากจะขายรถนะคะก็สามารถติดต่อคุณนายได้จากคอนแทคนี้เลยค่ะสามารถส่งรูปและรายละเอียดนะคะและสำเนารถนะคะให้คุณนายประเมินได้เลยนะคะหรือจะเข้ามาหาคุณนายที่ carsx ที่สาขาอ่อนนุชได้เลยค่ะทุกวันเสาร์นะคะคุณนายจะอยู่และตีราคาให้ท่านพึงพอใจที่สุดค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเรามาติดตามกันว่าจะมีลูกค้าเข้ามาที่โชว์รูมมีเคสไหนให้เราได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนและเทรดอินกันบ้างวันนี้ไปชมกันค่ะวันนี้นะคะคุณนายก็นัดลูกค้าไว้นะคะได้มีการโทรคุยนะคะว่าเป็นรถรุ่นไหนยังไงกันนะคะเรายังไม่ได้เห็นสภาพจริงนะคะวันนี้พี่หมวยขับมาให้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะสวัสดีค่ะพี่หมวยค่ะขออนุญาตนะคะนี่วันนี้ได้เจอตัวจริงเสียงจริงแล้ว
จ้า ใช่ สองอาทิตย์แล้วเนาะ
สองอาทิตย์แล้วพี่หมวยนัดไว้น่าจะติดภารกิจ
เออ ใช่ใช่ค่ะ
เออพี่หมวยเอาคันนี้มาขาย
ใช่ค่ะ
แล้วพี่หมวยเปลี่ยนเพราะอะไรอะคะ
ไม่ได้เปลี่ยนค่ะพี่หมวยมีสองคัน
โอ้ พี่หมวยวางกระเป๋าไหมหนักไหมหนักไหม
ไม่หนัก
ไม่หนักนะพี่หมวยเอาเอาเล่มสำนงสำเนามาไหมโอเคขอนิดนึงได้ไหมคะเพราะว่าขายดีกว่านะพี่หมวยเนาะมีสองคัน
เอามาค่ะ จ้า ให้คนที่เขาอยากจะใช้รถดีๆได้เอาไปเพราะว่าพี่ไม่อยากดูแลสองคัน
เอ อ ตอนนี้ก็คือเป็นรถเอ่อเขาเรียกว่ารอยแล้วเนาะไม่มีภาระแล้วนะคะ
มีกุญแจสำรองมาให้พร้อมเลย
นี่
<laughs>
นะคะแต่ว่าพี่หมวยยังไม่ลงชื่อเนาะ
จังค่ะยัง
อ่ายังไม่ได้ลงชื่อนะคะหน้าสิบหกก็ต่อภาษีปีหน้าแล้วนะคะ
จ้าจ้า
อ่า
แล้วก็ประกันหมดวันที่สามสิบเดือนหกค่ะประเภทหนึ่งซ่อมศูนย์ค่ะ
ประกันเป็นประเภทหนึ่ง ซ่อมศูนย์
ให้ให้ด้วยเลยไม่เอาไม่ไม่ไม่ไปถอนออกค่ะ
เนี่ ย อ๋อเป็นไงคะพี่หมวยเหมือนกับดูช่องคุณนายบ่อยเออแล้วรู้แล้วว่าคุณนายจะถามอะไรตอบตอบหมดเลยนะคะหน้าสิบแปดก็สวยรถมือเดียวเลย
ดู ชอบ ชอบชอบ มือเดียวค่ะ
พี่หมวยคันนี้พี่หมวยขับคนเดียวเลยป่ะ
คนเดียวค่ะคนเดียว
ไม่มีคนช่วยใช้เลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
ทำไมดีจังเลยอ่ะไม่มีคนช่วยใช้
ไปเช้าถึงที่ทำงานก็จอด
อ๋อ
แล้วก็เย็นก็กลับบ้านแค่แค่นี้ค่ะ
งั้นพี่หมวยขออนุญาตดูรถนิดนึงนะคะงั้นเดี๋ยวฝากเล่มพี่หมวยก่อน
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ จ้า
พี่หมวยเดี๋ยวก่อนแปลกมากเลยพี่หมวยเป็นสาวแบบดูแบบอรชรอ้อนแอนแต่ขับเกียร์ธรรมดาค่ะจริงเหรอ
ใช่ค่ะ ออโต้ก็ขับได้แต่เก็บเกียร์ธรรมดาชอบ
โอ
ใจ้สั่งมา
ไอสิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
ใจสั่งมาเดี๋ยวก่อนพี่หมวยก่อนที่จะดูรถมีความสงสัยว่าทำไมถึงชอบเกียร์ธรรมดาคะพี่
พี่หมวยว่ามันน่าจะได้บริหารทุกส่วนทั้งสายตาเท้าทั้งสองข้างอะไรแบบนี้ค่ะมันเราจะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์
อืม
คันเร่ง นี่คันเร่ง คลัตช์เบรกนี่เกียร์ ฉลาดนะเนี่ย
คุณหมอแนะนำนะว่าคนที่อายุเยอะๆต้องขับเกียร์ธรรมดา
ค่ะ ยังไม่เยอะเลยพี่หมวยยังไม่เยอะเลย
โอ้จะเกษียณแล้วค่ะพี่หมวยจริงค่ะปีหกเก้าเกษียณค่ะอยู่โรงกษาป
อ้าวจริงเหรอ อ๋อ ยัง โลก็สามนี่หกสิบหรือห้าสิบห้าคะพี่หมวย
หกสิบค่ะ
สุดยอดเลยพี่หมวยแต่หุ่นดีมากเพราะขับเกียร์ธรรมดา
สมองนี่ก็คือแบบเราได้พัฒนาไปด้วยเพราะว่าลองลองไปดูความรู้เขาบอกว่าคนที่อายุเยอะต้องขับรถเกียร์ธรรมดา
อ่า สุดยอดสุดยอดแล้วไม่เมื่อยไม่อะไรใช่ไหมพี่เวลาขึ้นห้างเจอทางชงทางชันหมด
ไปทุกส่วน ไม่เมื่อยค่ะ ทำได้หมด
คนที่ไม่ขับเกียร์ธรรมดาเนี่ยเนื่องจากว่าเวลาขึ้นห้างรถติดต้องเหยียบเลี้ยงคลัตช์อย่างเงี้ย
ได้ ได้หมดค่ะ
มีดับไหมมีดับไหม
ไม่มี
โอ้
โหรุ่นนี้ละ
รุ่นนี้แล้ว
ไปขับขี่ปีสามศูนย์นะคะ
ตลอดชีพ
ต่อชีพรุ่นเก่าจะดูไหมคะ
รุ่นตลอดชีพนี่ นี่ไงเป็นไงโอ้นี่พกมาด้วยนะ
<laughs> เคยเห็นไหมคะรุ่นอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมคะ
อุ๊ยทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
อ่ารุ่นเก่าค่ะ
โหนี่นะคะทุกท่านเคยเห็นไหม
อ่า
ใครมีคอมเมนต์กันหน่อย
ใบอะไรอ่ะน้องรุ่นใหม่ก็ไม่เคยเห็นนะเด็กรุ่นใหม่
โอ้โห นี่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 คำว่าตลอดชีพเก็บดีมากเลยชื่อ
เก็บดีมากไม่เคยให้ตำรวจเลยค่ะ
โอ้ ขับดีตลอด
<laughs> ไม่เคยโดนเลยจับอะไรเลยค่ะ
ใครยังมีรุ่นนี้อยู่บ้างคอมเมนต์มาได้นะคะ
นายรัฐต้องจะอายุน้อยมากน่าจะเป็นลูกสาวได้
ไม่ลูกสาวเลยค่ะ
นะคะ
ตามเป็นน้องสาวได้แต่ตามเป็นลูกไม่ได้อะ
โอ้ อ๋อเหรอคะเอาลูกพี่หมวยสามสิบสี่อะนะ
อ๋อ
ลูกสาว
คุณแม่ยังเฟี้ยวอยู่เลยอะแล้ว
เออแต่งงานไปแล้วอะอยู่เยอรมัน
อ๋อ คนเดียวเหรอคะ
คนเดียวค่ะลูกสาว
อ๋อแล้วไม่แล้วพี่หมวยไม่ตามไปเลี้ยงหลาน
อ๋อไม่อะค่ะยังก็ไม่เกษียณไงฮะ
อ๋อแล้วถ้าถ้าเกษียณแล้ว
ยังทำงานเกษียณก็ยังอยู่เมืองไทยอะ
เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตดูรถนะคะพี่หมวยคะขึ้นมาในรถเนี่ยจะบอกว่าอันนี้คือกลิ่น
จ้า
Honda Original อันนี้รถปี หนึ่งเจ็ดใช่ไหมคะหนึ่งเจ็ด
เจ็ด
หนึ่งเจ็ดเนี่ยก็แปดปีแล้วเนาะพี่หมวยเนาะ
จ้า
เออแต่ยังหอมอยู่เลยค่ะรถอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงพี่หมวยก็ต้องบอกก่อนว่าฝากระโปรงนะคะก็มีการเก็บงานมาแล้วเนาะฝากระโปรงมีการขันน็อตพี่หมวยขออนุญาตนะจะได้เป็นความรู้เพราะว่ายังไงพี่หมวยก็ขายอยู่แล้วแต่จะขายราคาไหนอีกเรื่องหนึ่ง
จ้า จ้า อ่าเพราะว่าไม่ไม่ได้ไปถามใครมาเลยนะ
มาหาคุณนายโดยเฉพาะเลย
ตั้งใจ ตั้งใจให้เธอ
หมดตัวและใจยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
นี
เธอ่ก็ต้องให้ราคาพี่แบบดีๆหน่อยเนาะเออเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวพอให้ราคาพี่หมวยไปพี่หมวยบอกว่าฉันมีสองคันเหมือนเดิมก็ได้อ่ะไม่ใช่ <laughs> โอเค
ไม่อยากให้คนที่เขาได้รถดีๆไปใช้เพราะรถพี่หมวยดูแลดีมากนะซ่อมศูนย์ตลอดนะพี่หมวยถึงมีอะไรที่ว่าเก็บงานอะไรก็อยู่ในศูนย์หมดนะเพราะว่าพี่หมวย
เออ ที่พี่หมวยใช้ศูนย์ศูนย์ที่ไหนฮะฮอนด้า
ฮอนด้าบางบัวทองค่ะเช็คได้เลยค่ะค่ะ
อ๋อบางบัวทองอื ม
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรศูนย์บริการหมดเลยพี่หมวยแล้วประกันชั้นหนึ่งซ่อมศูนย์ด้วยอู่ไม่เอานะคะพี่หมวยน่ะเออ
อ๋อ ซ่อม อ๋อตอนนี้เท่าที่เห็นนะคะก็คือฝากระโปรงนะคะนะก็มีการเก็บสีมานะคะหัวน็อตมีถอดตัวแก้มก็มีถอดทำสี
ไม่เคยเคาะปะผุนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนชิ้นอย่างเป็นชิ้นที่ศูนย์อย่างเดียวเลยค่ะ
เปลี่ยนชิ้นเลยใช่ไหมคะ เราไล่ดูนะคะป้ายภาษีไม่ขาดนะพี่หมวยต่อตลอดเล่มก็ตรง
ต่อเกินด้วยนะคะอันนี้ปีหกเก้าเลยนะเออ
หกเก้าแล้วอ่าอันนี้อย่าบอกว่าติดมาจากศูนย์แล้วก็อยู่อย่างนี้นะ
ใช่ค่ะค่ะจะไม่เอาออกเลยค่ะ
แล้วทำไมพี่หมวยไม่เอาออกคะ
ก็กลัวมันเลอะเทอะ
แปดปีก็ให้มันอยู่อย่างนี้
อย่างนี้ ไม่รู้ก็มันไม่ได้เกะกะอะไรคะ
อ๋อเหรอฮะแล้วหัวไม่ร้อนใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะก็ขับแค่เช้ากับเย็นนิดเดียวกระดุมยังอยู่นะคะเม็ดยังอยู่อะ
อ๋อ อ่าโอ้ ไม่ธรรมดาเขาเรียกว่าจุด spot นะคะจุด
เออ
spot เออแผ่นเพจของ Honda City จะอยู่ตรงนี้เนาะแต่แผ่นเพจเนี่ยมีการแกะออกไปนะคะก็อาจจะแกะจากการทำสี
ทำสี
เออทำสีทำสีนะคะเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะคันนี้นะจริงๆมีประกันภัยชั้นหนึ่งเนี่ยจริงๆก็ไปเคลมได้ทำสีใหม่รอบคันได้นะคะเป็นประกันชั้นหนึ่งของบริษัทอะไรคะพี่หมวยคะ
จดไว้ให้
นี่ นี่เป็นคนละเอียดมากเลยค่ะพี่หมวยแกะได้ไหมแกะได้ไหม
คือรายละเอียด ได้ ได้ได้
เพราะยังไงก็ต้องแกะเนาะ
เพราะว่าไม่เคยเคลมไงก็เลยไม่แกะ
ก็เลยไม่เคยแกะนะคะประกันหมดสามสิบเดือนหกอ่า สามสิบเดือนหกอีกเดือนนิดๆอันนี้ข้างบนสวยมากนะคะไม่มีอะไรแต่ว่าอาจจะมีตรงชายนะพี่หมวยเนาะ
อีกเดือน จ้าจ้า
พี่หมวยโดนอะไรโดนมอเตอร์ไซค์ทิ่ม
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
อันนี้จริงๆพี่หมวยแบบ ดีมากเลยอ่ะคือปกติเนี่ยบางท่านเนี่ยจะชอบดึงข้างบนแล้วก็จะไม่เห็นร่องรอยบางครั้งมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันโดนข้างล่างก็เราเดินกันมาครึ่งคันละนะคะหน้าก็คือมีเก็บฝากระโปรงนะคะแล้วก็มาตรงประตูหลังซ้ายนะคะก็จะมีร่องรอยของเม็ดอาร์คที่อาจจะมีกระแทกแล้วมีการเก็บงานนะพี่หมวยเนาะโอเคงั้นเรามาดูท้ายกันต่อท้ายก็อาจจะมีการเปลี่ยนฝากระโปรงนะคะมีการเปลี่ยนฝากระโปรงก็เปลี่ยนจากศูนย์
จ้า เปลี่ยนเปลี่ยนศูนย์ทั้งนั้นเลยค่ะ
เปลี่ยนจากศูนย์เลยนะคะเดี๋ยวดูพื้นนิดนึงพื้นสวยนะคะยางเดิมด้วยพี่หมวยกล่าวไว้นะคะก็มีเปลี่ยนฝากระโปรงพี่หมวยเหตุผลที่เปลี่ยนฝากระโปรงท้ายเพราะอะไรคะ
ก็ เพราะว่าโดนรถเก๋งชนมุมนี้นิดเดียว
โดนมุมนี้ อ๋อ
มุมมุม
เลยเปลี่ยนเลย
ศูนย์เขาเปลี่ยนให้เองเลยเพราะว่าประกันหนึ่งกิ๊กกิ๊กไง
อ๋อเพราะว่า ประกันหนึ่งกิ๊กกิ๊กเออไม่ใช่ประกันธรรมดานะ
อ่าไม่ใช่พยายามจะซื้อแบบที่เป็นซ่อมศูนย์อย่างเดียวถ้าเขาไม่เอาอย่างบริษัทที่เขาบอกอ่ารถเก่าแล้วไม่เอาแล้วจะต้องไปซ่อมอู่ซ่อมอู่พี่ก็เปลี่ยนไปเอาซ่อมศูนย์เพราะพี่ก็ยอมจ่ายอยู่แล้วอ่ะ
เออ เอ อ ฝั่งนี้สวยนะคะ
โดนแต่ทางซ้ายอะค่ะขวาไม่เคยโดน
อ๋อโดนแต่ทางซ้ายพี่หมวยพี่หมวยกล่าวไว้ใช้คนเดียวอยู่แล้วพี่หมวยรู้ภายในสวยเอาไปไม่ต้องเก็บอะไรเลยพวงมาลัยนะคะไม่มีบิ่นเนาะก็มีถลอกตามการใช้งานบ้างนะคะเออแต่ภายในก็ฟอกทำความสะอาดนะคะที่บังแดดถุงคลุมยังอยู่เออคราวนี้เรามาดูเรื่องราคากันดีกว่าโอเคค่ะหลังจากที่ดูรถของพี่หมวยแล้วนะคะก็ฝากระโปรงหน้านะคะก็มีการเก็บงานมานะคะแล้วก็ประตูซ้ายนะคะก็มีการแก้เม็ดอาร์คนะคะแล้วก็ฝากระโปรงหลังนะคะก็มีการเปลี่ยนมาซึ่งก็ไม่ได้แบบโดนอะไรมากมายนะคะก็เป็นธรรมชาติของรถที่อาจจะมีจิ้มบ้างอะไรบ้างแต่ว่าไม่ได้มีผลกับโครงสร้างการขับขี่นะคะแผ่นเพจก็อาจจะมีการแก้มาเพราะว่าอาจจะต้องมีดึงตัวดีเวตออกมาเพื่อทำสีตรงจุดนั้นนะคะคราวนี้มาถึงเรื่องราคาพี่หมวย
ใช้ เพราะว่าใช้ ค่ะ
มองว่าคันนี้เนี่ยราคาคุณอยู่ตรงไหน
ไม่มีราคาในใจเลยค่ะ
ไม่มีราคาในใจเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะเพราะว่าซื้อมาก็ใช้ไม่ได้ตั้งใจขายแต่ว่าไม่มีคนจะดูแลค่ะ
พี่หมวยอยากจะมอบรถสวยๆให้ไปใช้
อ่า อ่าให้คนที่เขาได้ใช้อ่ะ
ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าภายในเนี่ยเข้าไปเนี่ยกลิ่นใหม่ยังอยู่พี่หมวย
จริงๆ
แหมคุณนายหนักใจจังเลยมันเป็นเกียร์ธรรมดาคนกรุงเทพเนี่ยปัจจุบันที่หาเกียร์ธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยมีอ่ะต้องมีสาวซิ่งแบบเนี้ยใช้แล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดที่ชอบเกียร์ธรรมดา
อ๋อ จ้ะ อ่า
พี่หมวยเออราคาตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าในตลาดเนี่ยมันอยู่กันประมาณแสนหนึ่งอ่ะ
ฮะ
เออจริง
วันที่ตัวเองโทรมาคุยกับพี่เธอบอกให้พี่เลขสองนะ
เออ เกียร์ออโต้ไหมคะ
ที่พี่มาไม่ไม่พี่บอกเกียร์ธรรมดา
อ่า จริงเหรอ
จริงจริง
ตายแล้วคุณนายให้ราคาสองแสนเลยนะโอ้สงสัยน่าจะฟังเป็นเกียร์ออโต้แต่มาเป็นเกียร์ธรรมดาพี่หมวยเดี๋ยวก่อนตอนนี้ต้องกลับมาก่อนว่ามันเป็นเกียร์ธรรมดาพี่หมวยคาดหวังเท่าไหร่
อ้าวก็มาก็วันนั้นตัวเองบอกพี่พี่ก็ถึงมา
อ๋อพี่หมวยอยากได้สองแสนแต่ไปไม่ถึงพี่หมวยมันเกียร์ธรรมดาตอนนี้ถ้าแบบสุดๆแล้วว่าน่าจะเต็มที่อยู่ประมาณแสนสองแต่ถ้าขายออกตอนนี้น่าจะประมาณเกียร์ธรรมดาตัวนี้น่าจะแสนห้าถึงแสนเจ็ดถ้าพี่หมวยเจอลูกค้านะแต่ว่าถ้าสองแสนต้องเป็นเกียร์ออโต้เพราะตอนนี้ออโต้ขายกันอยู่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่แต่คันนี้เนี่ยถ้าลูกค้าเอาไปเนี่ยเครื่องช่วงล่างเข้าใจว่าพี่หมวยน่าจะเข้าศูนย์ตลอดตอนนี้ไมล์เท่าไหร่คะพี่หมวย
ใช่ แสนห้าห้า
ไมล์แสนห้าห้ารถเจ็ดปีก็อยู่ในระยะปกติเออวันนั้นพี่หมวยโทรมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าลูกค้าโทรเข้ามาขายเยอะคุณนายอาจจะ error อาจจะไม่ได้ยินคำว่าเกียร์ธรรมดาเพราะปกติเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เป็นเกียร์ออโต้ร้อยเปอร์เซ็นต์นานๆนะคะห้าปีโผล่มาคันหนึ่งอาจจะฟังไม่ดีพี่หมวยขออภัย
ไม่เป็นไร
เออแต่คราวนี้เนี่ยถ้าพี่หมวยอยากได้สองแสนเนี่ยรัฐอาจจะเอารถไปถ่ายรูปลงให้เออแล้วก็เจอเนื้อคู่พี่หมวยรีบ
โอ้แล้วต้องขับมาใหม่โอ้โหนะเนี่ย
ไม่ต้องขับมาใหม่เดี๋ยวรัฐวันนี้รัฐจะล้างรถถ่ายรูปให้พี่หมวยแล้วพอมีลูกค้าสนใจเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เนี่ยวิ่งไปรับรถพี่หมวยที่บางบัวทอง
บางใหญ่บางใหญ่
เออบางใหญ่เลยใช่ไหม
อ่ะแล้วถ้าแสนเก้าอะล่ะคะ
จริงๆแล้วอยากให้พี่หมวยทุกราคานะพี่หมวยมาไกลมากแล้วก็จริงๆต้องบอกเป็นความผิดคุณนายจริงๆนะว่าคุณนายไม่ได้คิดเลยพี่หมวยต้องขอโทษจริงๆว่าเป็นเกียร์ธรรมดาพอมาแล้วเป็นเกียร์ธรรมดาก็ยังว้าวอยู่เลยคราวนี้ถ้าแสนเก้าจริงๆต้องบอกว่า ไม่รู้จะเอากำไรไปอยู่ตรงไหนเพราะว่าทำธุรกิจอาจต้องมีกำไรนะพี่หมวยอันนี้เรียนนิดนึงเพราะว่าถ้ารัฐซื้อแสนเก้าแล้วไปเก็บงานแล้วประกันห้าปีห้าหมื่นโลให้ลูกค้าจะไปขายชนเกียร์ออโต้มันก็น่าจะยากให้พี่หมวยพิจารณานิดนึงถ้าฝากขายรัฐฝากเลี้ยงให้แล้วพี่หมวยเอารถไปใช้ได้แล้วรัฐมีลูกค้านะคะแล้วรัฐติดต่อพี่หมวยแล้วก็เดี๋ยวมีลูกค้ามาอาจจะนัดเจอตรงไหนหรือว่าพี่หมวยมาแล้วหรือว่าให้เจ้าหน้าที่ไปรับพี่หมวยคิดว่าดีไหมอยากจะได้ราคาที่พี่หมวยอยากได้เพราะตัวนี้ตอนออกห้างตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณเลขห้า
นะจ้าจ้าจ้า อ๋อ ค่ะค่ะ จ้ะห้าแสนห้า
หรือว่า ห้าแสนห้าพัน
ห้าหมื่น
ห้าแสนห้าหมื่นหรอตัว
จ้า
S เกียร์ธรรมดา
จ้าจ้าห้าแสนห้าหมื่นค่ะ
ตอนนั้นห้าแสนห้าหมื่น ผ่านมาแปดปีพี่หมวยถ้าขายได้สองแสนก็ถือว่าค่าเสื่อมโอเคนะเมื่อกี้นะคะพี่หมวยก็แจ้งมาว่าถ้าเกิดเป็นราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น เป็นไปได้ไหมรัฐก็แบบอือขอทำการบ้านนิดนึงเนื่องจากว่ารถของพี่หมวยมีการถอดเพจเนาะพี่หมวยเนาะแต่ว่ารถน่ะไม่ได้โดนอะไรเยอะเลยแต่ว่าแจ็คพอตพอดีไปโดนตรงแนวของของเพจทำให้ต้องแกะเพจออกมาแล้วก็มีการทำสี
จ้า
นะคะต้องบอกก่อนว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุด point สำคัญที่ไฟแนนซ์เนี่ยอาจจะไม่ได้รับเพราะว่ากลัวเป็นอุบัติเหตุหนักพี่หมวยเอ่อเหตุการณ์ตรงนี้แหละคุณนายก็เลยต้องขอ
ค่ะ
move นิดนึงพี่หมวยเนาะเมื่อกี้เราพักไปนิดนึงเพื่อไปเช็คกับไฟแนนซ์หลาย
ค่ะจ้ะ
ๆ ที่ว่าแต่ละที่เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงแล้วไป declare ไฟแนนซ์ก็มีความกังวลนะคะว่าลักษณะของการแกะเพจเนี่ยธรรมชาติของรถอะมันไม่แกะถ้ามันไม่โดนอะไร
ค่ะ อืมจ้ะ
แต่คันนี้บังเอิญรถพี่หมวยไม่ได้มีอะไรเลยนะหน้าหลังก็สวยนะคะเพียงแต่ว่ามีจุดตรงแค่ฝั่งซ้ายประตูหลังที่มีการแกะเพจเพราะว่าเพจมันอยู่ตรงแนวนั้นพอดีเอี
ตรงนั้นพอด
อนะคะคราวนี้ก็ไปคุยกับไฟแนนซ์แล้วก็มีบางไฟแนนซ์เนี่ยก็ก็ยังโอเคเปิดโอกาสให้ทาง
อืม
CarX ของเรารับจัดอยู่นะคะให้ส่งเคสรับจัดได้คราวนี้ก็ต้องกลับมาที่ราคาพี่หมวย
จ้ะ ค่ะ ๆ
เออถ้าเกิดไอ้แสนเก้าที่พี่พี่หมวยอยากได้เนี่ยจริงๆถ้าพี่หมวยอยากขายเลยนะแต่ถ้าพี่หมวยจะฝากเลี้ยงอ่ะรัฐยินดีไม่ติดแต่ถ้าวันนี้พี่หมวยขายแล้วได้รับเงินไปเลยนะตอนนี้รัฐอย่างนี้รัฐพูดกับพี่หมวยว่าถ้าพี่หมวยเป็นไปได้ไหมหล่นลงมานิดนึงรัฐเพิ่มขึ้นถ้าสักสิบสามพี่หมวยจบได้ไหม
โอ้
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
ไม่ไม่ไม่
โอ้โหเลยพี่หมวยบอก
ไม่ให้ค่าอะไรที่ว่ามาไกลเลยเหรอคะ
เดี๋ยวออกค่าแท็กซี่ให้
<laughs> สักแสนเก้าไม่ได้เหรอคะ
พี่หมวย พี่หมวยถ้าแสนเก้าพี่หมวยต้องฝากขายจริงๆ
โอ้โฮ แหมคุณนายรัตน์
ฝากเลี้ยง
เราก็รู้คุณนายรัตน์อะ
ฝากเลี้ยง
ไม่ได้ใจร้ายกับพี่หมวยเนาะเออ
ไม่ไม่ใจร้ายเลยพี่หมวยจริงๆต้องบอกก่อนว่ารัฐต้องใช้เครดิตของ CarX เรานะคะเครดิตเขาเรียกว่าเครดิตของ dealer ในการการันตีรถคันนี้
เออ เออ
รัฐบอกเลยเพราะว่าจริงๆรถพี่หมวยแบบบังเอิญต้องบอกว่าแจ็คพอตพอดีมันไปโดนจุดสำคัญพี่หมวย
โอ้โฮ เป็นจุดบอดของเราเลยเหรอคะโอ้โฮ <chuckles>
ใช่เป็นจุด ใช่บางทีจังหวะจังหวะจริงๆถามว่ารถแปดปีแล้วมันไม่ได้โดนเยอะอันนี้เอ็นต้องบอกทุกท่านก่อนนะคะว่ารถมันไม่ได้โดนเยอะแต่ว่าไฟ
เออ เออ รถเดิมๆ
ไฟแนนซ์ตอนนี้ต้องบอกว่านอกจากเขาเอ่อค่อนข้างแบบ concern เครดิตลูกค้าเขาก็ต้อง concern รถด้วยคือถ้ารถสวยคือโอกาสที่จะเจอลูกค้าที่ดีๆแล้วไม่ทิ้งรถอะค่ะถ้ารถสวยไม่มีซ่อมเขาก็จะผ่อนไปได้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ารถที่แบบต้องซ่อมบางทีเขาผ่อนเดือนละ
อืม อืม อา อา
แปดพัน ห้าพัน แล้วต้องมาซ่อมอีกเขาก็จะทิ้งรถไฟแนนซ์ก็จะมีความกังวลดังนั้นคือมันก็เลยเป็นผลพวงว่าทำไมเขาต้องซีเรียส
อื ม ลองลองลองใจ ใจดีให้พี่อีกสักนิดหนึ่งไม่ได้เหรอคะ พี่อยากจะจบเลยไม่อยาก
สามแล้ว
อยากจะนั่งแท็กซี่กลับ
ไม่อยากขับกลับแล้ว
เออ นี่เก็บของมาหมดเลยนะเนี่ย ของในรถพี่อะไม่มีอะไรเลยนะ พี่เก็บมาเตรียมที่จะนั่งแท็กซี่กลับอย่างเดียวเลยนะคะ
ใช่ไหมโอ้ย ขอบคุณมากเลยค่ะพี่หมวยที่แบบพี่หมวยมีความตั้งใจจริง
แล้วก็ ไม่ ไม่ไปแถวบ้านด้วยนะ อยู่บางใหญ่มาไกลนะ
เออ
ตั้งใจมาที่นี่ที่เดียว
เออ
ต้องบอกให้เลยหลงรัก
ฝ่าดงเออ
เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น
โอ้ยขอบพระคุณมากค่ะพี่หมวยขอบคุณ
หลงรักน้องรัดมากเลยหลงรักอ่ะสักสิบแปดไม่ได้เหรอคะสิบแปดเออ
แต่ว่าถ้าซื้อสิบแปดไปแล้วรัฐอาจจะบาดเจ็บพี่หมวยอย่างนี้ได้ไหมถ้าเกิดว่ารัฐให้สิบสามแล้วรัฐโอนทุกอย่างเพราะว่าปกติรถเล่มทุกคันเนี่ยที่พี่หมวยขายรัฐอะพี่หมวยทราบอยู่แล้วเพราะว่า
เออ อ่าอ่า ถูกค่ะ
เพราะว่าพี่หมวยดูทุก อีพีเออ
ดูมาก็ที่ที่มาก็เพราะตรงนี้ด้วยเพราะว่ามั่นใจแล้วบอกว่าจะโอนภายในสามวันเออจะไม่เป็นโอนลอยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่อยากจะอย่างนั้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ไอเรื่องนี้สำคัญพี่หมวยบนคลิป
ถูกถึงได้ยอมมาไกลๆจริงเต็นท์แถวบ้านก็มี
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวออกค่ารถให้แสนสามบวกค่าแท็กซี่
สิบเจ็ดละกันสิบเจ็ดสิบเจ็ด
พี่หมวยตอนนี้ฝนเริ่มลงแล้วต่อจนฟ้าร้องแล้วเดี๋ยวเรามูฟมาข้างในนิดนึงโอเคเมื่อกี้ก็หยุดเบรกกันอีกแล้วนะคะไปนั่งทำราคานะเออให้กับพี่หมวยนะคะพี่หมวยเมื่อกี้พี่หมวยขอมาที่สิบเจ็ดรัฐก็ทำราคามาแล้วนะแบบสุดๆรัฐก็ได้ที่สิบสามห้าจริงๆรัฐจะต้องไปโอนแล้วก็พอดีเมื่อกี้ขออนุญาตพี่หมวยไปลองรถมาก็คือรถเนี่ยก็คือมีช่วงล่างที่ดังแล้วก็ยางแท่นเครื่องก็อาจจะเป็นตามปีของเขาอ่ะ
เออ ค่ะ จ้าจ้า อ๋อ อ่า
เออเป็นตามปีของเขา
จ้า
เออประมาณนั้นพี่หมวยแต่ว่าเข้าใจพี่หมวยนะ
อ๋อ ราคานี้ขายที่บางใหญ่ก็ได้ไม่ต้องมาถึงอ่อนนุชเลยนะ
โอ้โห บางใหญ่อาจจะให้ไม่ถึงแสนก็ได้นะพอดีเขาอาจจะมีความกังวลเรื่องเพจเหมือนกัน
ไม่ อืม เหรอว่านึกว่ามาถึงนี่แล้วจะได้แบบเออราคาดีๆเนาะเออ
อ่า นี่ไม่ดีกว่าพี่หมวยสิบสามห้าคำไหน
ขออีกคำหนึ่งได้ไหมเอาเรียวเลย
คำไหน นะคะเมื่อกี้แล้วก็ให้พี่หมวยไปที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะคะแล้วก็โอนเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ให้พี่หมวยก็จ้างทรัพย์ก็น่าจะมีประมาณ ห้าพัน ก็เป็น สิบสี่แสนสี่
โอ้โห จ้างเขาเปลี่ยนชื่อแค่ตั้งห้าพันเลยเหรอคะ
เอออันนี้ต้องบอกก่อนว่ากรมขนส่งเก็บพี่หมวยไม่ใช่รัฐไม่ใช่รัฐไม่ใช่รัฐเก็บ
เออ
<laughs> แล้วก็มันมีที่รัฐไปลองเมื่อกี้ก็คืออาจจะมีช่วงล่างแล้วก็ยางแท่นเครื่องพี่หมวยแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ารัฐเอามาปุ๊บรัฐจะต้อง
อืม อืม
มีการรับประกันหลังการขายห้าปี ห้าหมื่นกิโลเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าขายของอีกบางจริงไม่อยากขายเลยเพราะว่าจริงๆแล้วตรวจเช็คจริงๆสองร้อยสิบจุดแต่ว่าเราก็มั่นใจว่า
อืมอืม อืม อืม อ่ะอ่ะไม่ต้องคุยเยอะ
โอ้โหตายแล้วพี่
สวยๆหนึ่งแสนสี่หมื่นพี่หมวยลดให้หมื่นหนึ่ง ไว้ไปค่าทำสีถ้าเก็บรอบคันอะไรที่ว่าศูนย์ประกงประกัน
ไม่เป็นไรพี่หมวยพี่หมวยตอนนี้ต่างกัน ห้าพัน ให้พี่หมวยไปเถอะบอกตัวเองบอกแบบเจ็บๆเออบอกแบบเจ็บๆแต่แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่หมวยมากจริงเพราะว่า
จ้า
ไม่ได้อะไรเลยเพราะพี่หมวยมาไกลจริงๆ
อ่า อ่าแล้วกี้บอกให้ค่าน้ำมันพี่หมวยค่าแท็กซี่กลับไม่ให้แล้วหรอคะ
เออ พี่หมวยไม่ต้องเอาแล้วแหละแสนสี่เนี่ยพี่หมวยเอาเงินสดไปเลย
<laughs> โอเค
โอเคไหมโอเควันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่หมวยมากๆเลยนะคะที่เอา
โอเค
Honda City หนึ่งจุดห้า เอส เกียร์ธรรมดานะคะใครสนใจตอนนี้ carsx เรามีเกียร์ธรรมดาแล้วนะคะใครที่ชอบคอนเทนต์สาระดีๆแบบนี้นะคะไม่ว่าเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคุณนายด้วยนะคะงั้นสำหรับวันนี้รัฐกับพี่หมวยขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณค่ะพี่หมวยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย